สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้ <coughs> ไปขายขวดมา ว่าจะว่าจะโชว์ว่าจะถ่ายคลิปตอนที่หยอดตู้ไอหยอดขวดไปเพื่อนๆรู้ไหม ลืมกดวิดีโอ <laughs> บอกว่าโอเคพี่น้องแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาคนรอเยอะ พอจะมากันกดกดหยุดวิดีโอ ลืมกดวิดีโอ play โอ้ยงึดหลายขายขวดจนแล้ว อันมันบ่มีคนรอแม่ก็เลยว่าเดี๋ยวถ่ายถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นั่นแหละ เลยบ่ได้เบิ่งจ้อยพี่น้อง ลืมกดลืมลืมกดถ่ายคักขนาด เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปนะ ไปตรงที่เขาเขามีไอ้นั่นแหม มีไอ้รถถังรถถัง จะพาไปดูรถถังนะเพื่อนๆ ถ้าเขาไม่ไปก่อนเนาะ จะพาไปดูรถถังรถถังจ้ะ เดี๋ยวมันยงแยงยงแยงอยู่ไม่ยอมมาเราจะวิ่งแล้ว เดี๋ยวไปชมรถถังด้วยกัน ตรงตรง Apple Store ตรงไกล พาไปดู บักหนุ่มบักหนุ่ม ไปดูเริ่มกันพี่เพื่อนจ้ะอันนา <laughs> อยากหัวเจ้าของ <laughs> เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ ขายขวด ขายขวดอันพลาสติกกับกระป๋องโค้กเนาะ เออ สนุกดีเด้อพี่น้อง ไปตอนตอนตอนเก็บเฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังจะถ่ายให้เบิ่งเนาะเพื่อนๆ เมื่อกี้เฮาเอามาแค่ถุงเดียว ได้เท่าใดฮู้บ่พี่น้องได้ยี่สิบยูโรพุ่นน่ะ ได้ยี่สิบยูโรกับห้าเซนต์ <laughs> โอ้ยข่อยละม่วนแหม มันได้หลายกว่ามันได้หลายกว่าเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้อง บางคลิปเท่าใดศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สองใช่ไหม โคตรโคกอันนั้นกระป๋องโค้กอันเดียวพี่น้องสิบห้าเซนต์แล้วแหม เออ มันเป็นตามันบ่ล่ะข่อยละมัน <laughs> ข่อยมันหลาย แต่อั่นถ้าบ่ตื่นขึ้นแต่เช้าไปเก็บบ่ได้ดอกค่ะบ่ทันหมู่ เพราะว่าเขาเขาก็เก็บคือกันเนาะ หลายหลายคนเขาก็เก็บคือกัน เราต้องไปก่อน คือถ้าเราอยาก อยาก อยากขายขวดเนาะ เราก็ต้องไปก่อนเขา ตื่นแต่เช้านะจ๊ะพี่น้อง ตื่นแต่เช้าไปเก็บ มื้อเช้าว่าสิตื่นขึ้นมาแหละ บัดนี้ มื้อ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 คืนนี่กลับมาจากเฮ็ดงานแล้วก็กลับดึกนำนะจ๊ะเนาะ กลับดึกแล้วก็นอนนอนตีหนึ่งกว่าๆแหม ตื่นบ่ทันเขา เขาเก็บไปหมดแล้ว อุ้ยเสียดาย <laughs> ม่วนแหมพี่น้อง โคอันอันกระป๋องโค้กน่ะสิบห้าเซนต์แหมสองอันก็สามสิบแล้วแหมโอ้ยไผสิบ่มันเนาะข้อยละมันยังวะมันแรง <laughs> โอ้ยเอ้ยยังว่ายังว่าได้ยี่สิบยูโรสองสองสองเทื่อเราได้สามสิบเก้า สามสิบเก้ากว่าแล้วแหมเพื่อนๆสามสิบเก้ากว่ายูโรแล้วแหมไผสิบ่มันเนาะโอ้ยเฮ็ดคลิปตั้งโดนยังบ่ได้เดะ <laughs> โอ้ยนี่ยังยังถ่ายคลิปอยู่นี่สิมีคนเบิ่งบ่นี่เจ้าว่าโอ้ยข้อยละมันหลาย มันมันเฮ็ดอันมันเก็บขวดขายแล้วเพื่อนๆถ้าเขาเอาไว้นั้นนำคือสิดีเนาะอันไอ้กล่องกล่องกระดาษแหมถ้าเขาเอากล่องกระดาษนำนี่โอ้ยข้อยละสิมันเด้อบัดนี้ข้อยมาอยู่ทางร่มแล้วอันกล่องกระดาษแฮ่งหลายเดะเพื่อนๆตอนตอนยามแลงวันวันวันพุธวันพฤหัสแต่มันจะอยู่คนละโซนเนาะจ้ะเนาะหลายคักถ้าเขาเอาข้อยก็สิไปเก็บมาขายคือกันล่ะวะ <laughs> ไปไปซื้อไปซื้อรถไถมาไว้อยู่อะ โอ้ยข้อยสิรวยบัดนี้ล่ะข้อยสิขายข้อยสิขายขวดข้อยสิรวยบัดนี้ล่ะเน้ยมันยังวะข้อยละมัน มันหลายข้อยขายสองเทื่อได้ได้สี่สิบยูโรแหมโอ้ยไผสิบ่มันเนาะงวดที่แล้วข้อยได้สิบเก้ายูโรแม่นบ่งวดนี้ข้อยได้ยี่สิบกว่านิดหน่อยนะมันก็เศษๆมันก็สิได้ประมาณสี่สิบยูโรดอกเพื่อนๆว่าว่าสิไปเก็บแล้วก็อ่าหยอดกระปุกไว้แหมเฮ็ดพอเราขายเสร็จเราเอาเงินเสร็จเราก็เอาไปหยอดกระปุกไว้เบิ่งว่าปีหนึ่งเราเราสิขายขายได้หลายเท่าใดเนาะนั่นแหละ จะลองเบิ่งมันแล้วยังว่ามันหลาย มันแรงข้อย <laughs> โอเคโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราย่างไปพู้นเราสิไปเบิ่งอันนั้นนำกัน ไปเบิ่งรถถังนำกันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปถึงรถถังเราสิถ่ายอีกรอบ เพื่อนๆถึงแล้วจ้าถึงแล้วรถถังรถถัง รถถังเพื่อนๆจ้ารถถังที่เขาไปออกมาจากสงครามแล้วเนาะเพื่อนๆจ้าเบิ่งพี่น้อง แตกหมดรถถังบ่ดีเลยนี่รถถังเสียแล้ว <laughs> เพื่อนๆ เบิ่งล้อก็แตกเพื่อนๆจ๋าล้อก็แตก อันราวก็แตก แตกซุอย่างเลยจ้ะ โอ้ย ว่ามันจะได้เห็นรถถังดี รถถังฮ้างแล้วตัวนี้เพื่อนๆจ้า ที่เขาไปรบไอ้นี่แหละที่เร็วๆนี่แหมจ้ะที่ที่ยังเป็นอยู่ตอนนี้น่ะจ้ะเพื่อนๆแต่เขาเอามาโชว์อยู่นี่แหม เอามาโชว์ที่ว่าอันรถ รถถังไม่แข็งแรงน่ะนะมันบ่มันบ่แรงพอ เขาเอามาให้เบิ่ง เดี๋ยวไปทางพู้นเพื่อนๆคนหลายคักวะ มื้อนี้คนหลายหลายเขาก็มาเบิ่งคือกันกับเรานี่ล่ะ คนหลายคักเพื่อนๆจ๋า คนก็มาเบิ่งหลายหลายจ้ะเพื่อนๆ ใกล้ๆกับ Apple Store ตรงนี้ล่ะจ้ะเพื่อน เห็นหัวมันบ่จ้ะเห็นหัวมันบ่นี่ อันนี้อันนี้รถคันนี้ออกมาจากอัน รบอันสุดท้ายนี่เด้อจ้ะเพื่อนๆจ๋าที่เขาเฮ็ดที่เขามีกันอยู่เนี่ย ที่เขามีกันอยู่ตอนเนี้ย เขาเขาเอามาให้เอามาให้ฮอลแลนด์เบิ่งน่ะ เหลือเชื่อบ่เพื่อนๆ เพิ่นที่นี่ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละจ้ะของจริง รถถังจริงๆนะคะรถรถถังออกมาจากรบนี่แหละ ของแท้เลยจ้ะเพื่อนๆ เขาเอามาให้เบิ่งเขามาจอดให้คนฮอลแลนด์เบิ่ง คนหลายหลายเพื่อนๆจ๋า ว่าสิถ่ายขนาดถ่ายอยู่หม้องอันที่ย่างมาจากบ้านน่ะคนบ่ค่อยหลายเนาะ แต่ย่างมาตรงที่ไอ้ ลานดอกไม้ตรงนั้นมาฮอดหม้องนี้ป๊าดคนสองข้างทาง ทั้งรถอั่นรางทั้งทั้งรถทั้งจักรยานหลายคักเพื่อนๆจ๋า เขามาเบิ่งอันนี้ล่ะ คนก็มาเบิ่งหลายหลาย เป็นจั่งใดเพื่อนๆรถถังรถถัง ออกจากสนามรบมาจ้ะ เขาก็สร้างเฮ็ดเนาะเอามาจอดให้คนเบิ่ง <laughs> งึดหลาย แล้วเราไปเบิ่งข้างหลังกันเราไปเบิ่งข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นยังไง เขาตั้งใจเอามาจอดให้เบิ่งเด้เพื่อนๆ ฝั่งพู้นแตกหมดฝั่งนี้บ่แตกวะ ฝั่งนี้บ่แตกเพื่อนๆ นี่ข้างหลัง ข้างหลังอันนั้นแดด แดด ย้อนแสงเด้อจากข้างหลัง อันนี้ข้างหลังมันจะเพื่อนๆข้างหลังย้อนแสง สังเกตเบิ่งเด้อจ้ะเพื่อนๆที่มาเมื่อกี้กับกับฝั่งทางพี่เนาะ ทางพี่ล้อแตกหมดเลยจ้ะ ทางพี่ล้อแตกหมดเลย คักขนาดเนาะเพื่อนๆมีอีกบ่ล่ะมีอยู่เดียวอยู่หม้องเดียวนี่ล่ะเนาะ เอามาอันเดียว <laughs> โอเคจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่รับชมขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อเพื่อนน่ะจ้า จ้าบ๊ายบาย